ส่วนเพลงต่อไปไม่ร้องไม่ได้แล้ว รู้ไหมคะว่าเป็นเพลงอะไรคะ หยุดไม่ได้แล้ว เพลง Don't Stop นะคะ เป็นเพลงซิงเกิลแรกในชีวิตของ สต๊อป เลยถ้าชอบก็ร้องแล้วก็ร้องนะคะเพราะ สต๊อป หยุดไม่ได้แล้วค่ะ You know, Sunday night it's down to this. หยุดก็ไม่ได้แล้วหยุดไม่ได้แล้วใจมันเดินหน้า เดิน ไว้ไม่เคยไว้ใจมันถึงไหนเกินไปแต่อย่าคิดมาห้ามฉันเธออย่าคิดมารั้งไว้ฉันหยุดรักของฉันไว้ไม่ทัน ก็มาทำให้ฉันเพลอก็มาทำให้ฉันรักมาร้องพร้อมพร้อมพร้อมๆกันอ้าว ไปไกล ก็มันรักมากๆแล้วมันก็ถอยไม่ได้แล้วในเมื่อรู้ทั้งรู้แล้วก็ปล่อย เริ่มจากศูนย์ไปถึงร้อยมันก็รักไม่ใช่น้อยเข้าใจหรือยังหรือยังเธอ ใจ no limit no limit หยุดยากใจ full speed full speed เดินมาใจไม่จำกัดไม่จำกัดทันทีมีแต่ความรักไปให้เธอ I just can't stop loving you I just can't love nobody else but you. Yes, you know my love is so true. เธอจะยังรอจะยังคอยอยู่นั้นเหรอจะไม่ยอมให้โอกาสของฉันเหรอฉันยังรอเวลาที่อยู่ไกลๆเธอเสมอ คนธรรมดาธรรมดาแต่ว่ารักแท้ก็ไม่แลฉันไม่แค่มันยังโอ้จะยังไงเธอก็หลอกพักสู้ใจฉันก็ไม่ได้ S T O P I just can't stop loving you. มีแต่ความรักไปให้เธอ I just can't stop loving you. I just can't love nobody else but you. Yes, you know my love is so true. ค่ะขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะ ที่วันนี้มาเชียร์ สต๊อป ขอบคุณค่ะ เมื่อกี้ก็เป็นเพลง Don't Stop นะคะ อยากจะบอก <laughs> อยากจะบอกว่าทุกๆคนน่ารักมากเลยนะคะที่มาในงานนี้ยังไงก็ ขอให้ ถ้ามีงานหน้านะคะก็มากันอีกเยอะๆนะคะสำหรับคิวต่อไปเนี่ยให้ทายดีกว่าว่าเป็นใคร คนต่อไปนะคะเป็นผู้ชายที่ นอกจากจะตัวสูงแล้ว จมูกโด่งและยังตัวขาวอีกค่ะขอเชิญพบกับพี่เคนค่ะ